ค่ะทีนี้วันเนี้ยเอ่อเปียหาข้อมูลของลูกค้าเราก็โทรไป ครั้งแรกเลยคือเจอลูกค้าปฏิเสธแล้วอะค่ะลูกค้าบอกว่าถ้าเป็นสัญญา Exclusive ผมไม่เซ็นครับ ซึ่งทรัพย์เอ่อผมมีความรู้สึกว่ามันปิดเกินไปแล้วมันมันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเพราะผมไม่รู้ว่าคุณอ่ะจะขายอะไรให้ผมได้บ้างผมไม่เคยเซ็นสัญญา Exclusive คือเขาปฏิเสธมาแบบนี้เลยเป๊กเลยบอกว่าแต่ว่าทรัพย์ของพี่อะอยู่ในเกรด A เลยนะคะซึ่งเขาขายถูกมากจากที่โค้ชแชทสอนให้คำนวณนะคะเปลองคำนวณดูคร่าวๆมันอยู่ในเกรด A ก็เลยคุยกับเขาว่าเอ่อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปขอไปคุยกับ ที่ทำงานที่วินเนอร์นะคะว่าจะสามารถช่วยพี่ยังไงได้ถ้าเกิดกรณีที่พี่ ไม่อยากเซ็นสัญญา Exclusive เนี้ยค่ะก็คืออีกประมาณสองวันขอติดต่อไปเพราะว่าวันพฤหัสเนี่ย เอ่อเปจะไปเข้าคอร์สของโค้ชเจจอยอะค่ะ ก็เลยคิดว่า ถ้าเราไปปรึกษาดูถ้าเป็นแบบนี้เราสมควรทำยังไงทีนี้วันนี้ได้เข้าอบรมกับทางพี่แนทก่อนก็เลยปรึกษากับพี่แนทเลยว่าจะทำยังไงดีเผื่อมันจะเร็วขึ้น
อืม ค่ะ โอเค เอ่อ ลูกค้าไม่เซ็นสัญญา
ใช่ค่ะ
อะไรที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เซ็นสัญญา
คือแค่เราคุยกันนะคะซึ่งตอนแรกอ่ะเอ่อเปนัดลูกค้าเจ้าเนี้ยวันเสาร์ คือคุยกันเขาบอกโอเคเดี๋ยววันจันทร์คุณโทรมาหาผมนะพอดีผมไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอโทรไปปุ๊บเขาบอกเออคุณจะให้คุณจะขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ชี้แจงว่าทรัพย์ของพี่อ่ะเป็นทรัพย์เกรด A เลยนะคะเรายังไม่เออเปยังไม่เคยเจอลูกค้านะคะแค่จาก list ที่เราโทรไป แค่จาก list ที่เราโทรไปอย่างเดียวเขาก็บอกว่าเออผมอยากให้คุณช่วยขายอะไรอย่างเงี้ยถ้าราคามันดี เอ่อถ้าผมได้มากกว่าเก้าแสนที่ ที่ผมขายไปแบบเนี้ย ผมก็มีความรู้สึกว่ามันโอเคแต่ถ้าเกิดคุณจะให้ผมเซ็นสัญญา Exclusive ผมมีความรู้สึกว่ามันบีบบังคับผมเกินไปมันปิดเกินไปเขาพูดแบบเนี้ยค่ะ อันนี้คือการคุยครั้งที่สอง
อืม
ซึ่งยังไม่เคยเจอหน้ากัน
อืม อืม โอเค
อืม
แล้วเราเปรียบเทียบ ทรัพย์ของเขาเป็นอะไรคะ
เอ่อเป็นคอนโดค่ะ
เป็นคอนโด อ่า
ใช่ค่ะพื้นที่สามสิบสอง
เราเปรียบเทียบมากี่ยูนิต
อ๋อเดี๋ยวนะเออเป็นคอนโดแถววงเวียนบางเขนนะคะ
ค่ะเราเปรียบเทียบ
คือของ พื้นที่สามสิบสองตารางเมตรแล้วเขาขายราคาอยู่เก้าแสนแปด
อ่า
ใช่
ค่ะ เป็นคอนโดใหม่หรือเก่าคะ
คือหนูก็เลย มือสองค่ะ
มือสองนะ
ใช่ใช
ค่ะ
่
อ่า บอก
อืม
เดี๋ยวกันนะ แล้ว เปรียบเทียบหาในโครงการนั้นมา มากี่ยูนิต
เอ่อหนูยังไม่ได้เปรียบเทียบตัวในโครงการเลยค่ะพอดีพอหนูเจออันนี้ปุ๊บหนูก็เลยลองลองคำนวณจากที่โค้ชแชทสอนนะคะไม่รู้ว่าถ้าคำนวณแบบนี้มันใช่ไหมเพราะว่าตอนที่
แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันถูกกว่าหลังอื่น
ยังคือคือตอนที่โค้ชแชทสอนให้เป็นคำนวณนะคะมันจะมีเกรด A เกรด B เกรด C แบบเนี้ยค่ะแล้วโค้ชแชทก็บอกว่าถ้ามันไปลงล็อกเกรด A ก็คือมันเป็นราคาที่โอเคนะเราสามารถขายได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมถ้าเป็น B ก็คือจะเอ่อกลางๆก็คือสามารถขายได้แต่ให้เน้นขาย
ค่ะ
A แต่ถ้าเป็น C เนี่ยราคามันจะโดดไปทำให้เราทำให้มีการขายยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
อ่าลองไปดูซิ โครงการดังนั้นเนี่ยไอ้คำว่า คำว่า ขายถูกหรือแพง เราจะต้องเทียบกับอะไร
อืม
เราต้องเทียบกับอะไรคะ
เอ่อตัวพื้นที่กับราคาที่เป็นราคาหาร ราคาแล้วเอามาหารที่ใช่ไหมคะที่วันนั้นคือที่หนูได้เรียน
หลัก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันถูกหรือแพงอ่ะ
เรียนกับ คือ
เออ
คือที่เรียนมายังเรียนมาแค่นี้ค่ะทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่า
นั่นน่ะสิแล้วเรารู้ได้ไงมันถูกหรือแพงถ้ามันมีอยู่ชิ้นเดียวอ่ะ
เรารีบโทรหาลูกค้าไปหรือเปล่า ใช่
ใช่ป่ะ
แล้วใช่ค่ะคือหนูอะใจร้อนแล้วแบบว่า
สมมุติว่าพี่ซื้อเนี่ยคอนโดที่ เอส วี พี่ซื้อมาตารางเมตรแล้วหกหมื่นสมมุติว่าพี่บอกอุ้ยมันถูกมากเลยคำนวณแล้วมันถูกมากเลย
ค่ะ
เออ
อืม
ถามว่าเพราะอะไรเพราะพี่ดูอยู่หลังเดียวมันหกหมื่นแต่พอพี่พิมพ์ search เข้าไปพิมพ์หาเขาขายกันอยู่สามหมื่นกว่า
อืม ค่ะ
เออ
อืม
ดังนั้นเขาจะต้องหาอะไรคะ สิ่งแรกเลยวิเคราะห์ราคาขายในตลาด
หาหลายๆหลายๆห้องค่ะ
อ่าสิ่งแรกที่นายหน้าจะต้องทำและสำคัญที่สุดในการที่เราก่อนเซ็นสัญญา สำคัญที่สุดก่อนเซ็นสัญญาคือวิเคราะห์ราคาขาย
อืม
อ่า ในโครงการเดียวกัน
ค่ะ ใน
แล้วเปรียบเทียบราคา
ค่ะ อ๋อ
อ่า ชื่อโครงการอะไรคะ
เอ่อที่เข้าที่หนูเข้าไป search อะค่ะเขาไม่ได้บุเขาไม่ได้ระบุโครงการไว้เขาบอกแค่ว่าเออเป็นพื้นที่สามสิบสองตารางเมตรเก้าแสนแปดอยู่แถววงเวียนบางเขน เขาบอกว่าเป็นตึกเหมือนตึกอพาร์ตเมนต์นะคะ
อืม อ่า
ใช่มันไม่ได้เป็นโครงการเป็นตึก
อ่า แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันถูกมากในเมื่อมันเป็นตึกมันไม่ได้เป็นโครงการมันไม่ได้เป็นอะไรมันไม่ได้
คือหนูก็ต้องเจาะ
มันมันเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยมันเป็นคอนโดเหรอแล้วชื่อคอนโดก็ไม่รู้อีก
ก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้
แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันถูก เอ
<chuckles>
อ รู้ได้ยังไงว่ามันถูก
อ๋อหนู หนูเช็คจากทางลองดูอืมโอเคเข้าใจละว่าถ้าอย่างนี้ไม่ใช่ถูกแต่ว่าเราต้อง
ใช่ไหม
เราต้องหา
มันถูกในความรู้สึกเราแต่มันถูกของตลาดไหม
หาจำนวนห้อง
รู้ไหมว่าพี่ไปเจอตึกสูงที่หนึ่ง เป็นตึก ยี่สิบสาม ชั้น เป็นอาคารสำนักงานติดถนนเส้นบางนาตราด
ค่ะ
อยู่กมที่สอง
อืม
อ่า อยู่ติดกับเซ็นทรัลเลย แล้วพี่เห็นปุ๊บตึกสูงขนาดนี้พื้นที่เกือบไร่เฉียดไร่ ขาย หกร้อยห้าสิบ ล้านพี่เห็นปุ๊บ โห ขายราคานี้ปล่อยได้ ประมาณ หกร้อย ยังไงก็ปล่อยได้ หรือเต็มที่ก็
อืม
ห้าร้อยแปดสิบ นะอะต่อไปต่อมา แต่รู้ไหมคะ พอเวลาพี่ทำวิเคราะห์ราคาออกมาจริงๆอ่ะ กับคู่แข่งในตลาดอ่ะ ตึกเนี้ยควรขายอยู่แค่ สามร้อยสี่สิบ ล้าน
โอ้
แล้วถามซิว่า ถ้าเราขายโดยไม่วิเคราะห์ราคา โดยที่เราเอาความรู้สึกไปตัดสินน่ะ ใช่ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ดังนั้นอย่าเชื่อความรู้สึกตัวเอง
อื ม อย่าใช้ความรู้สึก <chuckles> โอเคค่ะ
เออ อย่าใช้ความรู้สึก ให้วิเคราะห์ราคาทั้งโครงการเลย
ค่ะ โอเคได้ค่ะ
นะ โอเค